ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า 60 ปี ภายใต้เครือข่ายอันแข็งแกร่ง คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ สถานที่เรียนซึ่งพรั่งพร้อมไปด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีอันทันสมัย สถาบันคากายานางิประกอบด้วย Nippon Engineering College Nippon Engineering College of Hachioji Nippon Engineering College of Hokkaido และมหาวิทยาลัย Tokyo University of Technology ทุกสถาบันตั้งอยู่ในย่านที่ทันสมัย มีห้างสรรพสินค้าและร้านรวงมากมาย อีกทั้งยังเดินทางสะดวกสบายด้วยรถไฟฟ้าหลายสาย
โรงเรียนนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอะมี บริษัทที่โคกัน ที่ชอบพอดีสตูดิโอที่ชอบ
ตอนแรกเลือกไว้ที่ game programming ซึ่งก็พอดีคิดว่ามันมีคณะใหม่เพิ่งเปิดเป็นคณะเกม CG ซึ่งทำกราฟิกทำ character ก็เลยว่าตรงนี้มันน่าสนุกกว่าก็เลยเลือกที่จะเรียนคณะนี้ครับ
ประตูหน้าโรงเรียนค่ะ ช่วงนี้มีเด็กมาดูโรงเรียนเยอะมากเลย
โรงเรียนแบบ พวก facility พวกอุปกรณ์อะไรเนี้ยครบครันพร้อม ถ้าเทียบกับโรงเรียนอื่น ในขณะที่จ่ายราคาเท่ากัน
อาจารย์ ค่อนข้างจะทวนให้ จนกว่าจะเข้าใจค่ะ ค่อนข้างจะทวนเยอะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าคนที่เข้ามาได้ที่นี่ก็คือจะต้องรู้ภาษาญี่ปุ่นในระดับหนึ่งแล้ว
หลักสูตรของสถาบันแบ่งออกเป็น 6 คณะ และแบ่งย่อยออกเป็นสาขาวิชาชีพต่างๆ ถึง 112 สาขา จึงสามารถตอบสนองความฝันของนักเรียนทุกคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะ Creators ผลิตมืออาชีพเพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะและบันเทิง แผนกวิทยุโทรทัศน์ ครอบคลุมศาสตร์ทุกด้านของการผลิตรายการ
皆さんも私たちと一緒に日本工学院で勉強しませんか？楽しいですよ。
แผนก Game Creation ฝึกให้คุณสร้างสรรค์และผลิตเกมสู่ตลาดโลก
มี 4 คณะครับ ก็คือ Planner Programming เกม CG พวกนี้ก็คือทำทั้งหมดที่เป็นพวกแนว character หรือเป็น 3D แล้วก็ Sound นี่ก็คือแต่ง Sound ให้ในเกมอะครับ ซึ่งใช้โปรแกรมคอม แล้วพอครบปีหนึ่งเนี่ยก็ 4 คณะเนี่ยรวมเป็น 1 เพื่อจะสร้างเกม นี่ของคณะ CG อะครับ คืออาจารย์ให้มาว่าให้คุณทำเกี่ยวกับ mechanic ซึ่งผมก็สร้างรถถังขึ้นมาครับ เป็นตัวหนึ่ง
モデル作るなんだっけ、テクチャないやつ、フレームだけのやつ、線だけの。
เมื่อก่อนไม่เคยแตะอะไรเงี้ยครับคราวนี้ก็มาแตะก็รู้สึกว่า มัน ก็ดีตรงที่ว่าแบบไม่เคยแตะแต่อาจารย์ก็สอนนะครับสอนง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายๆก็เลยแบบทำได้ ซึ่งพอทำไปแล้วก็โอเครู้สึกสนุกดีครับ
เรียนรู้จากต้นตำรับการ์ตูนญี่ปุ่นที่แผนกมังกะและ animation กับอาจารย์ระดับแนวหน้าในวงการ animation ญี่ปุ่น
เป็นโปรทั้งนั้นนะคะคือเวลาแนะนำตัวเองนี่แบบอ๋ออาจารย์นะทำงานเรื่องทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้มาคาแคปเตอร์ซากุระอะไรเงี้ยพูดมาแบบโอ้เรื่องนั้นนี่เองอ๋ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นักเรียนก็ประมาณว่าอาจารย์สอนไปสอนไปก็อาจารย์ขอลายเซ็นหน่อย <laughs> อะไรประมาณนี้ คืออาจารย์นะคะจะใช้ไมค์อธิบายแล้วตรงนี้นักเรียนอาจจะดูจากจอตรงกลางดูวิธีทำแล้วก็ทำตาม เรากำลังสอนเรื่องเกี่ยวกับแสงอยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่าไงดีอะเขาเหมือนกับอยากจะฝึกให้เราเป็นโปร หรอคือฝึกไม่ว่าจะเป็น manner คือ treat เราไม่เหมือนนักเรียนอะ <laughs> คือถ้าส่งงานสายคือคุณต้องโดนว่า จริงๆคือ อาจารย์ ไม่ปล่อย
หรือจะมุ่งเน้นทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก เว็บ design กราฟิก design คณะดนตรี พัฒนาคนดนตรีคุณภาพในวงการเพลง สู่การเป็นนักแต่งเพลง ผู้จัดคอนเสิร์ต sound engineer หรือนักดนตรีมืออาชีพ คณะ Information Technology ฝึกฝนให้นักเรียนเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง คณะเทคโนโลยี เรียนวิศวกรรมนำสมัย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาหุ่นยนต์ วิศวกรรมไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมยานยนต์ สถาปัตยกรรม การออกแบบตกแต่งภายใน และการออกแบบผลิตภัณฑ์ คณะ Medical Care ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยใหม่ล่าสุดในการช่วยเหลือมนุษย์ เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ คณะกีฬา เรียนรู้อย่างเจาะลึกทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ
ถ้าหลังจากเรียนจบแล้วก็คิดว่าอาจจะลองหางานที่นี่ดูก่อนนะคะ
ถ้าพูดถึงโรงเรียนเซมงกักโคเนี่ยยังไงก็คือ เรียนเพื่อไปเป็นโปรเรียนเพื่อไปทำงานโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นคือเขาจะเน้นว่า จบแล้วคุณต้องได้งานเขาจะแบบมีศูนย์ จัดหางานอะไรให้ครับ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการหางาน ตลอดครับ
ก็หลังจากจบ2ปีที่เซมงก็ตั้งใจจะต่อเข้ามหาลัยปริญญาตรีอีก2ปีอะค่ะด้านถ่ายทำด้าน animation ทำหนังอะไรพวกเนี้ยค่ะ
จบ2ปีแล้วก็เหมือนจอยครับคือเข้ามหาลัยปี3ปี4คือจะว่าไงคือโรงเรียนเนี้ยครับมันมีมหาลัยอยู่แล้วแล้วก็เลยมีโอกาสให้เลือกว่า เรียนเซมง2ปีปุ๊บแล้วก็ต่อปี3ปี4ได้เลยแล้วก็จบได้เป็นปริญญาก็คือได้ของป.ตรีด้วยแล้วก็ของเซมงด้วย ครับ
เหมือนโรงพยาบาลจำลองอะครับ
ตึก5ครับตึกนี้คือคอมทั้งตึกครับ
คาทายานางิอินสติทิวตสร้างนักเรียนให้เป็นผู้นำในโลกอนาคต
J Education.